นะคะ นี่นะคะ นี่คือไข่ทอดชะอม ไม่ได้กินมา100 ปีแล้วมั้ง จะกลับยากมากเพราะว่าใหญ่ อุ๊ย ดูดิ น่ากินมาก นะคะ คือด้วยความอยากกินจะไม่ชอบทำของในบ้านเท่าไหร่ แล้วก็ มีปลานะคะ เดี๋ยวจะทอดปลาตัวนี้ เป็นปลาแดดเดียว ซึ่งมาแพ็กเกจ เพื่อนๆดูสิได้ไส้กรอก คือ นี่ หุงข้าวบราวน์นะคะ กิน น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอม หลายอย่างมากอะ่ะ นี่คือข้าวที่เจี๊ยบได้หุงนะคะ ปกติที่บ้านนี้จะไม่ค่อยกินข้าวกันเท่าไหร่ แล้วก็นี่อย่างที่เห็นนะคะ ตรงหน้าจอนี้เลยคือ ไปได้มาจากตลาดเขมรนะคะ คือเป็นไส้กรอกนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เจี๊ยบทำเองเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะเป็นครั้งแรกที่ทอดปลาที่บ้าน ปลาทูนะคะ ขอบอกว่าเราขาดแคลนนะคะ เพราะว่าปลาทูแพ็คหนึ่งจะมา2ตัวนะคะที่นี่ แล้วก็ลงทุนทอดเองด้วยนะคะแดดเดียวนะคะ ที่เพื่อนธนาเคยซื้อมาให้นานแล้วสามชาติ แช่ช่องแข็งไว้ แล้วนี่เราจะมากินกันนี่ทอดนะคะ นะ แล้วก็ น้ำพริกกะปิทรงเครื่องที่เจี๊ยบได้ตำเอง ขอบอกทรงเครื่องเพราะว่าอร่อย อะไรที่จะทำอร่อยหมดเนาะ <laughs> คือแล้วก็ ผักเสี้ยนดองนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่รู้นะ ก็เราไม่ได้กินมาเป็น 20 ปีแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็มีผักเก่าๆ อย่างที่เก็บไว้แล้วก็มากินกัน โอเคค่ะ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญที่จะมากินด้วยนะคะ คือน้องเคซีนะ เขาอยากจะลูกชายชอบกินปลา โอเค เดี๋ยวคุณแม่เอาให้ลูกก่อน เคซี่ can you yeah จะเอาปลาทอดแดดเดียวนะคะ ให้คุณลูกก่อน อุ๊ย หลุดมาเป็นชิ้นๆเลย อุ๊ย นี่น่ากินมากเลยเพื่อนๆ นะ อ่ะลูก be careful the bone please. เรามาเริ่มกินกันเลย แล้วก็เจี๊ยบก็ก่อนว่าเป็นอย่างไร น้ำพริกกะปิ ของเรียบๆง่ายๆแต่บางทีอร่อยอ่ะ อ๋อ อร่อยมาก ตอนนี้เรากินข้าวที่หลังบ้านเลยนะคะ คือต้องใส่หมวกนะ เพราะว่าคือที่เพื่อนๆจะเห็นเจี๊ยบใส่หมวก เพราะว่าข้างหลังบ้านหรือว่าไปข้างนอกแบบหน้ามันไหม้มาก เพราะอากาศที่นี่มันก็ร้อนเนาะ ไม่ว่าที่ไหนคือแสงแดดเราก็ต้องป้องกันหน้านิดนึงนะ เนี่ย ไม่ได้กินข้าวกับน้ำพริกกะปิปลาทู มันนานนานมากๆ ไม่รู้กี่ปีอะกี่สิบปีไม่รู้นะ ครั้งสุดท้ายที่กิน โอ้ยอร่อยอ่ะ ปลาแดดเดียวปลาทูแล้วก็ชะอมทอดกะปิ ไม่รู้นะ คือเราไม่ได้กินบ่อยๆไง คือมันเป็นอาหารอะไรที่แบบหรูหราหรูหราสำหรับเจี๊ยบมากๆต้องกินมือแล้ว
Yeah.
The fish?
No.
Oh, the egg?
Yeah.
Ah, go ahead, go ahead. Please go ahead. เคซีชอบไข่ทอดชะอม เพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อเลย ลูกชายชอบไข่ทอดชะอม โดนแม่หลอกหรือเปล่าเนี่ย ชะอมสดๆเลยนะที่ไปได้มา You like it?
Not bad.
Yeah.
It's good.
That means you like it. เพราะว่าชะอมบ้านเรามันจะแบบมีกลิ่นแรงใช่ไหมคะ เจี๊ยบก็เลยไม่ได้ทอดที่บ้านนะ เจี๊ยบปกติจะเป็นคนชอบทำอาหารหลังบ้านมากเลย เพราะว่าซื้อเตามา
Should I leave this here?
You done?
Yeah.
Yeah, go ahead. เคซีอิ่มละ แต่กินไก่ทอดชะอมไปตั้งเยอะเลยอะไม่อยากเข้ากล้อง หนีหน้าแม่ อร่อยมาก น้ำพริกกะปิกุ้งค่ะ ยังไม่ได้ชิมปลาแดดเดียวหรือว่าไส้กรอกเลยนะกลับมากินส้มผักเสี้ยน นี่นะคะเพื่อนๆ ต้องน็อกน็อกนิดนึงนะ อุ๊ย เห็นป่ะ เมจิกหรือเปล่า ขอกินมือเลยนะ เฮ้ย <laughs> ไม่คุ้นกับกลิ่นอ่ะ <laughs> มันแข็งอ่ะ กินไม่ได้อ่ะ มันเหนียวมันแข็ง มันไม่เหมือนส้มผักเสี้ยนบ้านเราอ่ะเพื่อนๆนะแบบวันนี้กินข้าวอร่อยมากเลย เมื่อกี้ลูกชายมากิน ปลาแดดเดียวที่เนี่ย มันเป็นชิ้นอย่างเงี้ย น่าอร่อยมาก บอกนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อ ผักดองในขวด ของดองที่นี่นะ บางทีอร่อยมากเลย แต่ว่า อันนี้ บอกตรงๆว่ากินไม่ได้ แข็งเหนียวมาก คือเราไม่ใช่คนแบบกินผักพวกนี้มากนะ แต่รู้สึกว่าไม่อร่อยเลย กินผักฝรั่งดีกว่า กินอันเนี้ยลูกแรดเด็ด เหลือจากอันเก่าเหลือเยอะมากเลย แล้วน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ บางครั้งอาหารง่ายๆเรียบๆแต่อร่อยมากๆ ตอนเด็กๆกินนะ กินหน่อยๆเราไม่ได้คิดว่าอร่อย แต่พอมาอยู่นี่อ่ะอะไรก็อร่อยหมดเลยอ่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ แบบ เราราดด้วยน้ำพริกกะปินะกลางวันกลางวันอย่างเงี้ยอร่อยมากเลย ใส่กุ้งแห้งไปนิดนึง นี่คำนี้ไม่กินกับข้าวนะกินข้าวไปหนึ่งจานแล้วเมื่อกี้นี้ตอนที่ลูกมากินด้วยนะแบบกินข้าวไปหนึ่งจานแล้วแบบแม่จานที่สองแล้วนะคะคือแบบ เวลาเนี่ยที่ไม่อยากทำอาหารไทยเพราะ ประการนี้เลยค่ะเพราะว่ากินอาหารไทยปุ๊บแล้วข้าวมันกินเยอะมากอ่ะเพื่อนๆดูดิ ไข่ทอดชะอม ตามด้วยกุ้งแห้ง ข้าวบราวน์ คือแบบ กินแล้วมันอร่อยอ่ะ เมื่อก่อนกินไม่เป็นเลยนะต้องกินข้าวขาวต้องกินข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันอร่อยมากแต่พอมาด้วย อายุแล้วสุขภาพนะคะเพื่อนๆเราก็แบบ จะพยายามหาอะไรกินที่มัน low calorie ไม่มีแคลอรี่ไม่มีไขมันนะแต่ห้ามเจี๊ยบไม่ได้หรอกเพราะเจี๊ยบกินเก่งมาก เพื่อนๆต้องดูนี่ ไส้กรอก ใช้ได้ อร่อยเหมือนไส้กรอกบ้านเรา จะเหมือนไส้อั่วบีทวินไส้กรอกอีสานไส้อั่วคล้ายๆนะ คือรสชาติเขาใช้ได้เลย แต่มีครั้งหนึ่งที่เจี๊ยบไปซื้อนะร้านเนี้ย มันหวานเกินไปอันนี้อร่อย ตอนนี้ขอกินก่อนคือว่าแล้วไปลดทีหลังนะคะ กินปากแข็ง เพื่อนๆดูสิคะว่า เผ็ดไม่เผ็ด ปากแดงอะไม่ได้ทาลิปนะ ปากแดง อร่อยไปกินกว่าอาหารข้างนอกนะ บางครั้งอาหารมันไม่ต้องหรูหรามากนะเพื่อนๆ อาหารไทยบ้านเรามันอร่อยมากอะ เวลาแบบพอมาได้กินอะไรแบบนี้รู้สึกแบบว่า มันทำไมแบบมีความสุขแบบนี้ ไม่ต้องไปกินอาหารหรูๆหราๆอะไรแบบนี้หรอกนะคะ บางทีไปกินอาหารครั้งหนึ่งแบบ กินสเต็กกินอะไรอย่างเงี้ย อาหารที่นี่แพงมากนะ สเต็กเฮาส์อะไรแบบนี้แบบ 400-500 เหรียญอย่างเงี้ย คือ enjoy ณ moment คือ enjoy ในณขณะนั้น แต่เราไม่ได้ enjoy แบบ flavor ที่เราได้กินเหมือนอาหารไทยแบบนี้นะคะ หากินถูกๆ ทำกินเองที่บ้าน รู้สึก แบบมีความสุขมาก ถึงจะ <laughs> อาจจะไม่มีใครมากินกับเรานะ lonely มากเลย รู้สึกว่า แต่ลูกชายมาร่วมกินเมื่อกี้ก็แบบ ลูกอยากกินไข่ชะอม ลูกบอกอร่อยนะคะ ลูกชาย แต่แอเล็กไม่อยู่ เพราะว่าแอเล็กเขาออกไปซื้อของข้างนอก แล้วก็แฟนทำงาน เรารู้สึก lonely ในณขณะหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาเราได้กินอาหารแบบนี้ แล้วทำอะไรที่แบบมีความสุข รู้สึกมีความสุขกับตัวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วยังไงช่วยติดตาม คลิปของเจี๊ยบด้วยนะคะ ช่วย subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วยังไงขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆให้โอกาสแล้วติดตามชมนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.